สวัสดีน้องๆเด็กๆและผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Adventure Baby Shark Fishing Toy เป็นของเล่นตกปลาฉลามน้อย Baby Shark นี่แหละครับนะ ชุดนี้มีไฟมาให้ด้วยนะ มีไฟเปล่งแสงมาให้ในตัวด้วย มีคำเตือนสำหรับน้องๆเด็กๆนะครับต่ำกว่า3 ขวบด้วยนะ เดี๋ยวนะเปิดเก็บนิดหนึ่งอ่ะแกะทางนี้ก็ได้ ในชุดก็จะเป็นฉากวิวใต้ทะเลนะครับไง มีพลาสติกครอบขึ้นชั้นบนด้วยอ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนลงกล้องนิดนึงได้ เห็นบอกว่ามีไฟด้วยนะแต่มีไฟยังไงไม่รู้อะ หรือว่าต้องตบกระแทกนะเนี่ยไม่แน่ใจ เห็นบอกว่ามีไฟด้วยแต่ผมเห็นแต่ผมดูแล้วไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟเลย อ่ะ มาดูเบ็ดตกปลาดีกว่า เบ็ดตกปลานี้เราก็ต้องย่นเชือกออกมาก่อนนะครับนี่ไงย่นเชือกออกมาก่อนนะ แล้วเราก็ดึงออกมาครับไงสามารถปรับระดับได้นะ ปรับระดับได้โอ้จุกหลุดไม่เป็นไรดึงแรงนิดนึง ครับ จับการดึงนะ เดี๋ยวลองมาให้เด็กๆเล่นกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงดีกว่านะ เดี๋ยวลองให้เด็กๆเล่นกันบ้าง
เราจะได้สีชมพูนะ สี
ครับก็ได้อย่างที่ชมกันไปแล้วนะของเล่นชุดนี้ก็เหมาะให้น้องๆนะเด็กๆก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ชอบ แบบ Baby Shark นะ อันเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าชุดนี้ใช้แบบแม่เหล็กดูดเอานะครับ คือแบบขอเกี่ยวที่ให้มานี่คือเขาทำมาให้แบบว่าทำมาให้เหมือนกับเบ็ดตกปลาคือเท่านั้นเองนะแต่อันที่จริงใช้แม่เหล็กดูดเอานะครับชุดนี้ หาซื้อตามร้านขายของเล่นนะครับไปหาดูได้นะ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ